สวัสดีครับพบกับ Let's go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็ตามสัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับว่าจะมาตกปลาน้ำแดงให้ดูนะครับหลักๆก็เน้นเรื่องปลาสวายนะครับแต่ว่า วันนี้เนื่องจากว่า <laughs> พายุเข้านะครับฝนตกทั้งวันเลยครับตกตั้งแต่เช้าเนี่ยตรงนี้ประมาณ9 โมงกว่าแล้วฝนยังไม่หยุดตกเลยนะครับเพราะงั้นก็นะบรรยากาศก็จะเป็นที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่ว่าน้ำสีมันเริ่มแดงแล้วเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาตกปลาน้ำแดงดูกันนะครับดูซิว่าจะได้ผลยังไงบ้างนะครับก็ก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ประกอบของเสร็จ แต่ไปเสร็จดีนะประกอบได้3คันเองก็ไปลงไว้ก่อน ปรากฏว่าน้ำเปลี่ยนทางแต่ดูขนของมาเพียบเลยดูนะ ต้องย้ายไปนู้น <laughs> ไปตกฝั่งนู้น <laughs> เหนื่อยไปขนย้ายไป ยังจัดของจัดระเบียบอะไรไม่เข้าที่เลยนะเหมือนมีปลากินนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวลองดู ไม่ติดนะครับสงสัยเป็นปลาเล็กนะครับก็เดี๋ยวลองใหม่ ครับเพื่อนๆสำหรับวิธีตกที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการร้อยมาลัยนะครับอย่างแรกก็คือร้อยมาลัยก่อนนะครับก็ผมมาใช้แบบนี้นะค่อนข้างไว นะครับเพื่อความรวดเร็วก็คือขนมปังตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับพับ นะครับแล้วก็จิกไว้ตรงกลางหน่อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็เข้าไปเลย นะครับ เหมือนกันนะครับทำสัก3ชิ้น นะครับ3ชิ้นกำลังดีผมว่านะ 3-4 ชิ้นประมาณนี้ได้หมด นะครับ เนื่องจากว่าแป้งพิซซ่าหาไม่ได้ช่วงนี้หายากมากนะครับต้องสั่งจองกันเลยนะฮะก็ ฟาร์มเฮ้าส์ช่วยได้ นะครับได้ผลนะฟาร์มเฮ้าส์ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูตกปลาสวายน้ำแดงด้วยน้ำแดงนะครับคลิปด้านบนไปดูได้นะครับใช้ฟาร์มเฮ้าส์นี่แหละแล้วก็หัวเชื้อน้ำแดงนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปที่สาย รูดเบ็ดไปฟึบอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีหัวเชื้อที่ชอบก็ใส่หัวเชื้อวันนี้ผมใช้หัวเชื้อนะครับที่ผมทำเองผสมเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาฉีดตกด้วยหัวเชื้อตัวนี้เป็นหัวเชื้อตัวเดียวกลิ่นเดียวกับที่ผสมแล้วใช้ในเหยื่อผงชูรสนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยหัวเชื้อที่ผมทำขายนะครับเดี๋ยวผมจะทำขายด้วยนะครับโอเคนี่คือการตกวิธีแรกของผมส่วนวิธีที่2นะครับก็แน่นอนครับสูตร1ผงชูรส นะครับวันนี้จะตกตะกร้อหน้าดินด้วยแล้ว2คันนะครับเราลง ร้อยมาลัยไป3คันตะกร้อหน้าดิน2คัน นะครับเนื่องจากว่าเบ็ดแค่2คันใช่ไหมเดี๋ยวเรา เอาสักครึ่งถุงพอจะได้ไม่เปลืองมากนะครับเหยื่อผมมันใช้ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ ใส่ไปสักครึ่งถุงครึ่งเดียวพอ โอ้นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ เนี่ยใส่ไปเกือบครึ่งนะไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ มัดปากถุงให้แน่นๆนะครับเก็บไว้ใช้ได้อีกเดี๋ยวค่อยหาหนังยางมัดแล้วกันโอเคนะครับแล้วก็ ผสมลำขนมปังไปนะครับ ประมาณถ้าครึ่งถุงก็ลำขนมปังอย่างละครึ่งโลนะ วันนี้เราตกแม่น้ำนะครับเพราะงั้นเราต้องนวดเหยื่อให้ออกเหนียวๆเลยนะครับ เหนียวๆเลยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ใส่น้ำน้อยๆนะครับใส่น้ำน้อยๆปั้นแน่นๆนะครับตกแม่น้ำเพราะน้ำไหลค่อนข้างแรง เนี่ยให้เหนียวอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ปั้นใส่ตะกร้อ นะครับวันนี้ใช้ตะกร้อเบ็ดเบอร์9เพราะผมไม่รู้ว่าปลากระมังเยอะหรือเปล่าถ้าเป็นปลาตะโกกเบ็ดอาจจะต้องใหญ่กว่านั้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงโอเคครับผม ปลากินนะครับลากยาวเลยโหมัวแต่เปิดกล้องอยู่ไหมเนี่ย ปลากินนะครับนี่ สายหน้าผมใช้เล็กไปหน่อยนะครับขาดไปเลยโหเสียดาย แย่เลยแย่เลยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายหน้าใหม่หมดเลยครับถ้าอย่างนี้เพราะว่าใช้สายเบอร์นี้มาทั้งหมดเลยอ่ะโห เสียดายปลาอุตส่าห์กินลากแวดแวดเลย แต้มแรกมาแล้วนะครับนี่สายยูนี่ เมื่อกี้มันกินนะเราไม่ได้เปิดกล้องนะครับเอาไม่ทันนะครับก็เลยรีบไปเอาปลาขึ้นมาก่อนนะกลัวไม่ได้นะครับก็ตัวแรกเป็นสายยู รอดแห้วแล้ววันนี้นะครับนี่ตัวสวยเลยตัวสวยเลยโอ้ยพุงเป่งเลย นะครับสีสวยมากดูดิสีสวยมาก สีออกทองอลามเลยนะครับดูโอ้สุดยอดสุดยอด ครับ กินเหยื่อนี่นะครับตะกร้อนะสูตรหนึ่งผงชูรสนะครับผมสุดยอดเลยโอเคครับ โอเคนะครับเก็บเบ็ดมานะครับติดมาอีกตัวหนึ่งนะตัวที่2นะครับแต่ว่า ดูสภาพที่ดูปลาแปลกอันนี้ปลาแปลก นะครับแปลกมากดูเลย สังกวาด ดูดิตัวมันงอๆอย่างเงี้ยดู สภาพนี้ไม่น่ากินแล้ว <laughs> เดี๋ยวปล่อยดีกว่านะครับ นี่เป็นปลาแปลกเลยดูงอมากดูนะครับประมาณนี้ โอเคผมปล่อยนะครับใครอยากได้มาเอาที่นี่แล้วกัน <laughs> ผมปล่อยไว้ <laughs> นะครับเพื่อนๆแล้วก็นั่งตกปลาอยู่นะฝนก็เริ่มเบาแล้วนะครับแล้วก็พอดีมีเรือมาจอดแวะคุยด้วยนะก็เป็นพี่ปื๊ดนะครับเดี๋ยวหันให้ดูนิดนึงหันข้างๆนะพี่ปื๊ดนะครับพี่ปื๊ดเป็นไต่เรือด้วยนะแล้วก็วันนี้มาตกปลาหาตกปลาด้วยแล้วก็แวะมานั่งคุยกันสนุกดีครับคุยกันถูกคอด้วยนะครับแล้วก็พี่ปื๊ดใจดีด้วยนะครับแบ่งแป้งพิซซ่ามาให้ เราได้เหยื่อเด็ดแล้วทีนี้เราก็ <laughs> เรามารอลุ้นกันต่อว่าเราจะได้สวายกันไหมวันนี้นะครับก็มีเหยื่อเด็ดมาช่วยแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ปื๊ดด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆก็เดี๋ยวตามชมดูนะครับแต่เท่าที่คุยกัน เนาะพี่ปื๊ดบอกว่าน้ำมันขึ้นแบบแปลกๆมันน่าจะกินช่วงน้ำลงดีกว่าเพราะงั้นเดี๋ยวช่วงระหว่างนี้เราก็ตกเล่นไปพลางๆก่อนเดี๋ยวผมตกปลาพวกปลาหน้าดินตกเหยื่อตะกร้อปั้นรำไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว รอลุ้นน้ำลงอีกทีแล้วกันนะครับยังไงก็ตามชมแล้วกันครับผม หลีสั้นกับหลียาวต่างกันยังไง
แต่ความรู้สึกของผมนะผมว่าถ้าเป็นลีดยาวอ่ะ ปลากินแล้วมันติดง่าย
นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับผลงานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วมีสายยูตัวเดียวเองสีทองสวยงามมาลามนะครับแล้วตอนนี้ฝนมาอีกรอบแล้วขาวโบลเลยนุ่นดูสว่างมาโอ้โห ฝนทั้งนั้นเลยนะครับสาดมาเนี่ยเข้ากล้องแล้วนี่นะครับนะประมาณนี้บรรยากาศประมาณแต่อากาศเย็นดีนะอากาศไม่ร้อนวันนี้สบายมาก นะครับแล้วตกคนเดียวเลยมันตอหม้อสบายๆเลยวันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวตามชมต่อครับผม นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็3 โมงแล้วนะ นั่งรอน้ำอยู่ตั้งนานนะครับนั่งคุยกับพี่ปื๊ดนะครับก็สนุกสนานดีนะครับได้ประสบการณ์ได้อะไรใหม่ๆเยอะเลยแล้วก็ ตอนนี้น้ำเริ่มเดินแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักคาดว่าน่าจะมีปลากินบ้างนะ สำหรับวันนี้นะครับยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเลยนะมีสายยูตัวเดียวเอง ก็เดี๋ยวลอง อะไรเนี่ยโอ้โห ก็เดี๋ยวลองมาตามลุ้นกันดูครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้นะครับก็ที่แน่ๆก็ได้แป้งพิซซ่ามาหน่อยหนึ่งแล้วพี่ปื๊ดแบ่งให้นะครับก็ขอบคุณพี่ปื๊ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามชมดู <laughs> มีปลาอยู่ด้วยนะแต่ติดตออ่ะโอ้โห มาแล้วนะครับปลาตะโกกนี่ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ ดิ้นไปดิ้นมาจนหลุดตอมันจะได้นะครับสุดยอด นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วนะสุดยอดเลยนะครับดูตัวนี่ดูตัวขนาดตัว นี่ไง ตัวสวยเลยตัวสวยเลยนี่ขนาดนี้ต้มยำก็อร่อยทอดก็สุดยอดนะครับ เหยื่อทำงานแล้วนะครับเหยื่อทำงานแล้วสุดยอดเดี๋ยวตามชมต่อวันนี้จะได้กี่ตัวครับเวลาเหลือไม่มากแล้ว นี่ตะโกกของแท้เลยต้องร้องออดๆ ปลากินนะครับกำลังมือเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจดูนะมันกินเลยไม่ได้เปิดกล้องทิ้งไว้นะครับผม โอ้โหตะโกก อุ้ย โอ้ย โคตรใหญ่อะ สกอร์มาหนึ่งนะครับเป็นปลาตะโกกนะนึกว่าปลาสวายปะโถนะฮะกิน ขนมปังแล้วกินแป้งพิซซ่านะครับผมตัวใหญ่นะใหญ่มากดูดิ ใหญ่มากใหญ่มาก นะครับเมื่อกี้ไต่นัดเขาแวะมาหานะครับเขาก็วัดปลาให้นะครับ แล้วก็ส่งคันมานะครับผมเราไม่ทันดูนะเมื่อกี้เราเหม่ออยู่นะครับผมโอเคสกอร์บวกหนึ่งครับผม นะครับเพื่อนๆก็4 โมงกว่าแล้ว ยังนิ่งอยู่ นะครับแต่วันนี้ไม่แห้วนี่ก็สุดยอดแล้วรอดไปได้หวุดหวิด <laughs> นะครับเหยื่อสูตรหนึ่งผงชูรสทำงานด้วยถือว่าโอเคละมีตะโกกกินนะครับมีสายโยกินก็ถือว่าสุดยอดเลย นะครับรอดแห้วนะครับก็ตอนนี้ก็รอปลาอยู่
เมื่อวานขึ้นอย่างเยอะ นี่หายไปไหนหมดแล้ว
อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ โอ้เสียงเรือมาพอดีเลยนะครับก็เห็นไหมข้างบนสะพานนะครับนานาตกปลากันเพียบเลยนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยคันเบ็ดไม่น่าจะต่ำกว่า20นะ กล้องไม่รู้จะซูมเห็นชัดหรือเปล่านะ ลองดูนะ เยอะมากอ่ะเยอะมาก นะครับอยู่ข้างบนสะพานกันเต็มเลยนะครับก็รอช่วงนี้ปลามันมีโอกาสกิน ได้ตัวสูงนะครับแล้วนะเขาก็เลยมาเฝ้ากันเต็มไปหมดเลย นะครับบนสะพานเพียบเลยคนตกนะครับ เรือก็มีนะข้างล่างเรือก็มี นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามชมต่อเสียงเรือดังมาก โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ พอแค่นี้ดีกว่า <laughs> ไม่ไหวครับยอมนะครับทริปตอหม้อสะพานปทุมหนึ่งนะครับก็ น้ำแดงมาแล้วแต่ไม่จัดนะครับสวายมีตัวบ้างแต่ยังไม่กินนะครับเมื่อวานเขาได้กันเยอะนะเกือบ10ตัว10กว่าตัวด้วยไม่ใช่เกือบ10นะครับก็พี่ๆที่อยู่ต่อทางด้านนู้นนะครับก็ได้ค่อนข้างเยอะหลายตัวเลยนะครับผมได้ข่าวนี้ผมรีบมาเลยนะครับปรากฏว่าเป็นไงครับ แห้ว <laughs> ไม่ได้สวายสักตัวหนึ่งนะครับ ก็จังหวะเราอาจจะยังไม่ดีพอแล้วก็น้ำตอนนี้มันยังไม่สุดอ่ะนะครับมันต้องแบบแดงจัดๆหูแดงจัดๆแล้วก็แรงๆสุดๆเลยนะครับอย่างนั้นปลาจะกินดีกว่านะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่ามาเช็คหมายเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมมาอีกครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้ไม่สำเร็จเดี๋ยวผมมาอีกนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีผลงาน ให้ดูผลงานก่อน วันนี้เราได้หมด3ตัวด้วยกันนะครับนี่ มีตะโกกตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นะครับตัวเกือบโลอ่ะนะครับใกล้ๆเคียงโลสายยู1ตัวนะครับตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันแล้วก็ตะโกกตัวเล็กนะครับก็สายยูตะโกกเล็กนะครับไม่เล็กนะนี่ก็ใช้ได้นะครับกิน สูตรหนึ่งรสสูตรหนึ่งผงชูรสของเรานะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะปลาน้ำไหลนี่ของชอบเพราะเลยสายยูนี่สังเกตมาหลายทีแล้วเอาชูรสมาตกนี่ได้เกือบทุกแมตช์เลยครับผมแสดงว่าน่าจะชอบมากนะครับส่วนตะโกกใหญ่นี้ก็กินแป้งพิซซ่ากับฟาร์มเฮาส์นะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับก็ผมใส่คู่กันเลยนะครับนะ ก็3ตัว พอได้กิน <laughs> แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรายังไม่เจอสวายแม่น้ำนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวตามล่าต่อก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับว่าผมจะประสบความสำเร็จกับปลาสวายแม่น้ำอีกหรือเปล่านะเพราะว่าเคยตกมาแล้วเมื่อสมัยน้ำแดงคราวที่แล้ว นะครับเคยได้ตัวอยู่นะครับตอนนี้ก็พยายามจะกลับมาทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งว่าสวายน้ำแดงนะครับมันตกยังไงนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะง่ายๆวันนี้ผมบอกเลยนะครับแต่ถ้าจังหวะมันได้มันก็โอเคเลยนะเพราะงั้น คอยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับว่าผมจะได้สวายอีกเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ลงเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยไปก่อนละครับลาด้วยวิวสวยๆด้านหลังเลยสวยๆเลยครับผมไปแล้ว บรรยากาศดีมากดูหน้านั่งเล่นมีอะไรจิบเท่าหน่อยนะชิล ดู เนี่ยยามเย็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่ชอบมาก็เพราะงี้ครับบรรยากาศดีสุดๆเลย หาเวลามากันนะหาเวลามากันสุดยอดเลย